ข้าวตั้งแต่เมื่อไหร่
ไม่รู้
<laughs> บูดปะน่ะ
ไม่รู้ อืม
ไข่เนี่ยไม่กินไง กินไข่วันละกี่ฟอง ฮะ
ครับ
กินไข่วันละกี่ฟอง เฮ้ยไข่อะไรอ่ะ
ก็ไข่ลวก
กินเอา ไม่เสียใช่ไหม
กินไข่เยี่ยมเหมือนกัน
เนี่ยมีเป๊ปซี่กินด้วย เจเลี้ยงไง
ครับ
กินน่าอร่อยเหมือนกันนะเนี่ย เพราะตอนนี้พักอยู่ที่ไหน
นั่งเล่นอยู่นะเซเว่น
ที่ไหนเซเว่นเซเว่นไหนอ๋อไอ้ ที่ของทหาร
ตรงหน้าปั๊มข้างโรงเรียน
ของทหารน่ะนะ แล้วพ่อไปอยู่ไหน
พ่อไปไหนไม่รู้
อ่ะ อ้าวทำไมอ่ะ ไม่ได้อยู่ด้วยกันเหรอ
อืม
พ่ออ่ะ เมื่อก่อนเขาบอกว่าอยู่กับพ่อไหมอ่ะ
ไม่รู้พ่อไปไหนไม่รู้
อ้าว ตอนนี้ก็อยู่กับใครอ่ะ
ฉันอยู่กับน้อง
อยู่กับน้อง แล้วน้องไปทำอะไร
น้อง น้องช่วย ป้าทำความสะอาดห้องน้ำ
ป้าไหน
ป้าที่ปั๊มน้ำมัน
อ๋อ ขอให้ช่วยที่นู่นไง
ครับ
อร่อยไหมเนี่ยอร่อยหรือหิว
อร่อยดี
<laughs> แหละ กินง่ายเดียว
ครับ
เรียบร้อยยัง
นะ
เรียบร้อยยัง
ยัง